เราไปดูพิธีลงนามความร่วมมือระหว่างบริษัท Skyworth Renewable Energy นะคะกับ Solve System Thailand นะคะซึ่งจะเป็นการช่วยกันพัฒนาระบบโซลาร์เซลล์นะคะแล้วก็แบตเตอรี่กักเก็บพลังงานทั้งในอุตสาหกรรมและในบ้านเรือนค่ะ
Skyworth ประกาศจับมือกับ Solve System Group ผู้เชี่ยวชาญด้านนวัตกรรมพลังงาน จัดพิธีลงนามความร่วมมือทางธุรกิจ โครงการ 120 เมกะวัตต์ และความร่วมมือเชิงกลยุทธ์ด้านโซลาร์โฮมขนาด 30 เมกะวัตต์ เพื่อผนึกกำลังพัฒนาโซลูชันด้านพลังงานหมุนเวียนในภูมิภาคอาเซียน โดยมีประเทศไทยเป็นศูนย์กลางหลักของการดำเนินงาน
So we have built trust and friendship over the past years, and as well as our goals in the future, we are very connected to each other, and we believe in the same trust. So after 1 year, so we decided to become a strategic partner in Thailand. So I think this is only the first step. I think the 120 megawatts, 30 megawatts for household, it's only a phase one. It's only at the beginning. I think next year maybe we need to do 500 megawatts more, and maybe the year 2027, 1 gigawatt. And we have sincere, we have this heart to devote ourselves into the market. We have local teams, local office, local branding, expenses to show our goal and our true heart and of this business.
ความร่วมมือในครั้งนี้ไม่เพียงสะท้อนถึงความเชื่อมั่นในศักยภาพของไทย แต่ยังตอกย้ำถึงความสัมพันธ์อันดีของทั้งสองประเทศ นั่นคือประเทศไทยและจีน ในการยกระดับสู่การเป็นฮับด้านพลังงานหมุนเวียนในภูมิภาค